เดียวพอดี โอรสประจักษ์พงศ์ องค์ชายคมสั้นตรงเข้ามางา กราบนมัสการพระโยคี เมื่อถึงที่วัดว่าอาจาริยานังอำนวย พระอาจารย์อวยพรใจ เจริญพรและพระโอรส สาธุครับอาจารย์กับผมชื่อคมสันครับโอ้พระโอรสคมสันครับผม มาจากนครเวสาลีลูกใช่ครับอาจารย์ แต่จะเสด็จไปไหนลูก เด็ดพ่อเด็ดแม่มีรับสั่งให้ผมและน้องพันสิงห์เออน้องป้าแฟดกันครับ เดินทางมาศึกษาเติมเต็มให้กับตัวเองสักหนึ่งปี โอ้ใจเดินทางไปศึกษาที่ไหนลูกก็แล้วแต่ผมจะศรัทธาศึกษาที่ไหนเมื่อสักครู่ผมเดินผ่านมาหน้าสำนัก ได้ยินพระอาจารย์สอนศิษย์ว่าธรรมะเป็นสิ่งคุ้มครองโลกเหรอครับ นี่องค์พระศาสดาสอนมาลูก มันหมายความว่าไงครับ โอ้ธรรมะคุ้มครองโลกนั่นมนุษย์เราจิตใจเป็นนายร่างกายเป็นบ่าวใช่ไหมลูกใช่ครับ ถ้าจิตเรามีธรรมะร่างกายจะปฏิบัติในสิ่งที่ดีครับอ่านั่นนะลูก เมื่อทุกคนปฏิบัติดีเหมือนกันหมด มีธรรมะเหมือนกันหมด โลกเราอยู่ร่มเย็น ถ้าธรรมะคุ้มครองโลก โอ้ใช่ครับถ้าผมจะมาศึกษาธรรมะและนำไปสู่นครเวสาลีแหละครับ พระองค์มาไม่ผิดลูก ได้แก่ที่นาคอยพี่น้องปฏิบัติสังคมอยู่สงบ ผมมาไม่ผิดนะครับมาไม่ผิดนะลูกมาศึกษาธรรมะมาไม่ผิดแล้ว มาไม่ผิดแล้วแหละลูก ขณะนี้กระรอกได้มาปลายขนุนเป็นที่เรียบร้อย จากเจ้าของกระรอกเรียกเจ้าของขนุนวอสองเปลี่ยน จากเจ้าของขนุนตอบเจ้าของกระรอกวอสองเปลี่ยน อยากทราบว่าเวลานี้ผลขนุนเป็นอย่างไรแล้ว เลื่อมเลื่อมแล้ว ให้เจ้าของกระรอกปล่อยกระรอกวอสิบห้ามาที่ต้นขนุนได้ ทราบแล้วเปลี่ยน ไอ้ไรก็ละนายต้องอุบาทเนี่ยจ้ะ วันนี้เวลาคนกว่ากันมันตกเหลือกตก แม่ น้องเอื้อมตีบค่ะที่ต้องยืนอยู่นี่ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วชิมมิชิมมิป่ะ ถ้าองค์ใจจะตัดสิน พระไทยศึกษาธรรมะต้องศรัทธานะลูกธรรมะไม่ใจข้องหยัดเยียด นั้นผมขอสมัครเป็นศิษย์พระอาจารย์นับแต่วันนี้ครับจะศึกษาธรรมะ ขอให้ตั้งพระทัยศึกษาเล่าเรียนพระองค์มีเวลามาเท่าใดลูกหนึ่งปีครับ หนึ่งปีเยอะแยะแล้วก็บวชศึกษาฆราวาสธรรมหนึ่งพรรษาแค่สามเดือนก็สำเร็จ โอ้เดี๋ยวลูกประชนมาอยู่องค์ชายคมสั้น ตอนนี้เท่าใดลูกอายุผมตอนนี้ครับด้านในลูกเท่าใด เย็บแอด พอจะเด้อเย็บแอดไอ้เย็บแอด ไม่ถึง เด็กนี้สูงสุดสิบเจ็ดอืม สิบเจ็ดปีตรวจเธอไปตรง โอ้ ลูกเจ้าลูกนายก็เลี้ยงดี มึงเลยยังเท่าแกห้าปีเบิกหน้าได้แล้ว ก็กูที่แปดปีแล้วยังช่องไว้อยู่เลย อายุผมจะคิดถึงตอนนี้ครับเท่าเดยลูกเหยียบเอ็ดเหยียบเอ็ดจะเหยียบเอ็ด เอาเลยแต่ว่าจำไม่ได้จำได้ครับอาจารย์เออถ้าคิดถึงวันนี้เวลานี้อายุผมตอนนี้ยี่สิบเอ็ดครับผางเขาแล้ว โอ้ดาวเอ้ย นั่นไม่ขึ้นว่ากอง โอ้ดาวเอ๋ย จะเลยคำสัญญา กระรอกอยากจะรู้นักว่า เวลานี้ขนุนอยู่กิ่งไหน พรุ่งนี้ไม่เกินเก้านาฬิกา กระรอกจะไป ห่วงใยขนุนทุกเวลา ขนุนจะบอกให้รอกเข้าใจ อยู่ลำต้นข้างขวา ใต้ลำไม้ไผ่มา เก้านาฬิกาเจอกัน เสียใจ รู้ไหมว่าใครนี่เจ้าของ อย่ามาทำว่าวุ่น นุ่นนี่กูไม่อายใคร อ้ายนายต้องนายต้อง นายต้อง เพื่อลูก เราอยู่ในสำนักวัดวาอารามทำให้เขามีความศรัท ธา อย่าตื้อองค์ใจ ในวัดนี้ยังครบแล้ว ธรรมะก็อยู่ในวัด คนสิ้นชีวิตเป็นพี่แล้วก็ก็ไหววัด ลูกม้าลูกแมวเลี้ยงไม่รอดก็ถุมวัด องค์ชายยิบเอาธรรมะไปอย่ายิบเอาของไม่ดีไป ผมเข้าใจครับอาจารย์ผมก็ชอบในด้านศิลปินศิลปะโอ้โหเสียงดีจริงๆเลยเนี่ย ชื่ออะไรครับทองครับผมขอสมัครเป็นศิษย์ด้วยสักคนด้วยความยินดีครับเสียงดีมากๆเลยนี่พี่เคยทำแผ่นไหมเคยครับโอ้เคยทำแผ่นครับตอนนี้ตอนนี้ผลัดใบครับขายน้ำครับ คนละแผ่น สุดยอดจริงๆเลยนี่แต่ผมทำนายวันเกิดอาจารย์ทองน่าจะไม่ผิด องค์ชายว่าผมเกิดวันไหนครับ ผมว่าน่าจะเกิดวันพฤหัสผางเขาแล้ว เกิดวันพฤหัสจริงอะครับ รู้ปรือครับว่าผมเกิดวันพฤหัส อาจารย์ทองครับ คนที่มีความพึงพอใจในด้านศิลปินศิลปะ มักจะเกิดวันพฤหัสครับผมว่าเกิดวันพฤหัสครับอาจารย์ทองหา ช่องหัดเก่าล่าง หัดที่มีค่าคือหัดที่มาใหม่ หัดที่ไม่สาไรเกิดจากไข่จระเข้เหล่าเหล่าจะเหล่า เออทุอย่ายอกอย่าลอกันนี่องค์ชายมาประทับอยู่ในสำนักเป็นเกียรติของสำนัก ก็ดีแล้วและองค์ชาย วันนี้มาเหน็ดเหนื่อยปักป้อนคอนและพอใจรู้จักกับครู ที่สอนในด้านธรรมจริยธรรม ในด้านศาสนาพิธีในหกเดือนแรก ใครอะครับอาจารย์ ครูเอื้องทิพย์ลูก ครูเอื้องทิพย์นี่เป็นคนที่เก่งในด้านนี้พูดน้อยแต่ความรู้มาก ดีแล้วครับผมไม่ต้องรบกวนเวลาท่านอาจารย์มากนั่นแหละลูก เมื่อสำเร็จจากครูเอื้องทิพย์มาเรียนธรรมะขั้นสูงจากผอสักหกเดือน ผมให้สัญญากับอาจารย์จะตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ในหกเดือนนี้ ผมจะเอาให้หมดเลยจากคุณครูเอื้องทิพย์ จะไม่เหลืออะไรเลยครับแว่นไว้แมวรักหยุมปั๊บ ความผิดหวังใกล้ก็มาทุกขณะ หาข้าไปลูกไปทำความรู้จักศิษย์คนแรกของเราเป็นตึงโอรสนครเวสาลีค่ะ อจอมรอยจังนี่มานั่งไกล เอากราบถวายบังคม น้องยินดีแล้วถวายอบรม ในด้านการศึกษา พระองค์ได้แสงธรรมและนำแสงทอง ฝากพี่น้องเจ้าประชามีธรรมานำทาง เราอยู่กันอย่างสุขใจ กราบถวายบังคมไปข้าองค์ชายคมสัน สวัสดีนะครับคุณครูเอื้องทิพย์ค่ะเอื้องทิพย์เอื้องนี่คือดอกไม้ทิพย์ก็คือสวรรค์ผมมาเจอดอกไม้สวรรค์ องค์ชายก็เก่งภาษาด้วยเหมือนกันนั่นเลยลูกเขาศึกษาเรียนรู้ ถ้าครู ลงโทษเฆี่ยนตีอะไรโอ้ตามสบายครับครู อย่าได้วิตกกังวลผิดพลาดตรงไหนก็เหมือนศิษย์ทั่วไป นั่นแหละลูกถูกต้องแล้วแหละ ผมถือว่าเจอคุณครูนี่ผมจะ ยอมแม้แต่ชีวิตจะสิ้นก็ขอให้ได้ความรู้ ผมจะรักและเคารพครูชั่วชีวิตนี้ครูก็รักศิษย์ที่สุดชั่วชีวิตนี้ผมจะลืมคุณครูไม่ได้เลยครับครูก็ลืมศิษย์ไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ครับว่าเตียงแล้วพักได้แล้วบ้าง เจ้ามันยังได้รักเดินหน้าแล้วไปขอแต่มึง นู่เรือก็ออกกัน การนาบุงใจไปพักผ่อนขอลูกพรุ่งนี้ก็มาเอาหลักสูตรการเรียนการสอนพระองค์เสด็จมาเหนื่อยเหนื่อย ตามครูมาทางนี้นะคะ ครูจะนำผมไปไหนอ่ะ ครูไม่ฆ่าศิษย์หรอก ถ้าจะฆ่าผมก็ยอมตายเพราะครูครับ อาจารย์บอกว่าเปิดปีหน้านี่ว่าเจ้าว่างบประมาณไรก็ไม่เท่าไรแล้วนี่ แล้วค่าตาเติมไม่ซ้อนขยายเลยเริ่มเลยแต่วันนี้ เมื่อจะเกิดเตียวแรงเรื่องยงเรื่องใหญ่ไรพี่โจนุ ดูแลองค์ชายกันให้ดีลูกนะ ถือเป็นเกียรติเป็นมงคลครับผม ไอ้แก้วยาเด้ก็ค่ายหน่อยมั้ง หลวงพ่อแล้วคอยเป็นคู่บอกเป็นลูกดูแลองค์ชายปู่ซาพาตรงก้าวปลาห้านพระองค์ปวดเหมื่อยกระบีบกระหนวด เดือนเท่าไหร่หลวงพ่อ โอ้ยังไม่มีเงินที่อันนี้ทอดฟรีก่อนไอ้ยา อ๋อแล้วพักศึกษาธรรมะ อยู่ที่นี่ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ ทุกคนอาบน้ำที่นี่ค่ะดอกไม้สวยเหลือเกินครับครูเชิญทางนี้ค่ะ อันธรรมะ ถือเป็นสิ่งอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงพำนัก อปักอยู่ซาเลยละตั้งนอไตกับโยคี อด้วยเวลานั้นมีข้อ อด้วยเวลา เหล่านั้นมีข้อ องค์ชายคมสันตัดสินว่าไทย ศึกษาเรียนรู้ในด้านธรรมจริยธรรม ศรัทธาในคำกล่าวมนุษย์เราจิตใจเป็นนายร่างกายเป็นบ่าว ธรรมะย่อมเป็นสิ่งคุ้มครองโลก พี่น้องในนครเวสาลีจะมีข้อคิดเห็นอย่างไร บุญจะบัญชาฟ้าจะบันดาลไว้อย่างไร ครับพี่น้องติดตามทำความเข้าใจจากนิยาย โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชม มาสู่ดินแดนพระมหานคร ศิลาทอง องค์ราชารุณราชพระแม่เจ้าสะอาดวิมล และองค์พระธิดาไหมทอง ได้ร่วมกันบริหารอยู่ในนครศิลาทองแห่งนี้ วันนี้นับเป็นวันนั้นสำคัญที่สุดวันหนึ่ง องค์พระธิดาไหมทองจะต้องประกอบพิธีกรรม ว่าด้วยการเสี่ยงทายเพื่อจะหาองค์ราชา มาเป็นผู้บริหารตามราชประเพณี วิธีการและขั้นตอนในการปฏิบัติจะเป็นอย่างไร ครับพี่น้องทำความเข้าใจจากนี้ได้ แล้วงั้นว่ามรดกวัฒนธรรม หนุ่ยนาสิ่งล้ำค่ารักษาไว้สืบต่อใต้เยาวชน เรามอบสู้คนรุ่นหลัง หน้าตินใดเมืองไหน แล้วตาผู้ใหญ่มีรัก ในวัฒนธรรมมีน้อมนำแล้วเยาวชน ทุกคนมีก้าวใจ ในประมาณครนี้ ว่าด้วยการมีคู่หน่อยนู้ต้องเสียงทาย วัฒนธรรมกำหนดไว้ พอมีรูปปบชายที่ไหน เมื่ออายุล่วงบรรลุ นิติภาวะไว้ต้องเสียงพวงมาลัย ห้าองค์ราชามาครองวัง ก็ถึงวันนี้ ลูกต้องทำพิธี เราตามราชประเพณีกำหนดไว้ เรานานาหนู เราถึงวันนี้ลูกต้องทำพิธี ด้วยราชประเพณีกำหนดไว้ขออำนวยอวยพรให้ปบผู้ชาย แล้วได้สมหวัง